เบอร์หนึ่งค่ะส่งเข้าประกวด
อืม
อัน หนูผอมลงอ่ะเฮีย
เหรอ
ใช่เสื้อมันดูตัวใหญ่เลย
นี่ต้องเป็นเกงตุงเนื้อ ต้องเป็นเกงตุงเนื้อ ไอโยไปทำอะไรเป้าตุง
โอ้
อ๋อฝนตก
แต่ว่าเสื้อน่ะรู้สึกว่าตัวเล็กเกินค่ะน้ำหนักผอม
เหรอแล้วแล้วมือหายไปไหน
เมื่อ ไม่ตอนแรกหนูก็จะใส่แบบนี้แหละ
อ๋อ เดี๋ยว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 
หนูก็จะว่าจะใส่ยังไงดี
นี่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 ดูนี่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 
เออหนูว่าจะใส่ยังไงดี
โอ้โห
เออเดี๋ยว
ขาวครึ่งหนึ่งไม่ขาวครึ่งหนึ่ง
เราต้องขอบคุณเสื้อตัวนี้นะคะเพราะว่าเราก็จะใส่แบบนี้ค่ะ
เออ เออ เออโอ้โห ดูนะฮะเดินซีซัวไม่ได้ปากแตกก็ตกตึก ใส่แต่เกือบตกตึกไอ้เจ้าแบบแบบไหนละ แบบแบบไหนละแบบแบบอ่ะ
ไปหวาน
หวานไม่ได้หวานไม่ไม่ มานี่มานี่ลงมานี่ อ่ายืนยืนยืนแถวมายืนแถวนี้ยืนใกล้ถังขยะเดี๋ยวจะลงมานอนในถังขยะ อ่ะยืนก่อนยืนก่อน
ไม่ยอมวางสายเลยนะ
อ่ะหวานยืน แบบยืนเกณฑ์มาเกณฑ์มานี่ เกณฑ์นะ
นี่ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรหวานใส่มาแบบแบบยืนหัวยืนยืนหัวนี่เออ
ยืนตรงยืนตรง
อ่า
อ้อมกิฟยืน
พัฒนาการเหรอ
อันนี้ถ้าห้อยห้อยกุญแจรั้วได้ห้อยเพิ่มแล้วน่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับขออนุญาตตรวจการแต่งตัวน้องๆนะ
เอางาน
เอามานี่
เอาแล้ว
เอามานี่เรา มาใส่เสื้อไปด้วย ดูการแต่งตัว ไอ้เอาอยู่บนเหรอ
กำลังคุยไปไหน
อ่ะยืนก่อนยืนก่อน
พี่ต้องแกล้งพี่ออม
อ่าเดี๋ยวตัวตัวการแต่งตัวหน่อย นี่
เออมา
ยืนเรียงนะ หัวแถวเนี่ยมีบัตรอยู่คนเดียวกับตรงกลางนะอันนี้บัตรหาย
ไม่มันทำคลิปไม่ได้ถ้ามีบัตร
ใช่ทำคลิปไม่ได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เพราะมีบัตร
จริงป่ะแล้วไปทำคลิปไหนมา
ใช่ค่ะ ก็เมื่อกี้ไงคะทำคลิปของมอบ
เราทำคลิป เราทำคลิป
คลิปอะไร
อ๋อคนที่ผ่านนะไอหวานขึ้นมาหวานมาข้างหน้าอ่าเนี่ยแบม
ไอ้หวานได้
เออ
แบมมา
มา
เฮ้ยทำไมผม
เดี๋ยวทำผมไปก่อน ผมมันปลิว
ลมมันแรง
ที่เหลือ ที่เหลือไม่ได้เลย
น้องหนูหนูเดินมาสองเก้า ไปเอาถุงเท้าโรงพยาบาลไหนมาใส่ ฮะ ถุงเท้ามันอยู่ห้องยาวโรงพยาบาล
อยู่
<laughs> มานี่งาม ดูใส่โอ๊บดิเหมือนทอยสตอรี่เลย
นี่ยุคเก้าศูนย์ยุคเก้าศูนย์
ฮะ
เสื้อผูกเอวด้วย
ตอนนี้เรามันไม่ล้มไง
อะไร
ล้มก็ลุกได้ค่ะ
เออใส่ยบไม่ธรรมดา
ด้วยโยด้วยโย
อ่ะเย็บไปดิ ทำทำงานไม่ต่ำกว่าห้าปีดูจากสีเสื้อ ไอ้กิ๊บ ไปเอาเสื้อใครมาใส่ ทำไมไม่เบิกเสื้อ เหรอ ซักกับกางเกงสีดำหรือเปล่า ทำไมสีตกใส่
ทำไมไม่เบิกเสื้อกับ เอช อาร์ มันมีสองสีนะข้างหน้า
ฮะ ไปเบิกเสื้อให้ใหม่นะหลังโอ้โห
เฮ้ยดูแขนเสื้อ
คนละคนคนละคนบอกซิว่าคนละแขน โอ้แขนเดียวกันอย่าดู โอ้ตาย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 
นี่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 เนี่ยคนนี้ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไอ้นักประดาน้ำมาเนี่ย
นี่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 
โอ้ ชีวิตเฮียเจอแต่ละคน ประกอบรวมกันนะหกคนยังรวมไม่ได้หนึ่งคนเลย
อันนี้นักประดาน้ำหน่วยซิลเลยนะ
เออเนี่ย
เดินซื้อเดินซื้อ
เนี่ย ไอ้นี่ตำรวจไม่กล้าเรียก ฮะ
กูเบืองข้าว
ไม่ไม่ไม่รู้จะพาไปโรงพักหรือพาไปห้องไอ้นี่โรงพยาบาลไอ้จิตเวช อันนี้หน่วยสิเมื่อมึงเป็นนักประดาน้ำเหรอ ฮะ
ลมแรงขับรถแรงมาหน่อย
ไหนแล้วแล้วปากปากอยู่ไหน โอ้ย แล้วมึงใส่เสื้อเงี้ย
กลัวดำ
แล้วหมวกกันน็อกไปไหน
นี่ไง
อ๋อนี่หมวกกันน็อกเหรอ โอ้ถึงว่ารถล้มไม่เจ็บเลย โอ้ดูหุ่นดิ ดู
รองเท้า
แล้ว แล้วให้รองเท้าหัวเหล็กไปไหนล่ะ
มันฝนตกแล้วมันเปียก
อ๋อฝนตกมันเปียก
เอาชนน้ำตาแบบ
โอ้ดูเกิด ดูแต่ละคนแต่งตัวมาทำงาน สองยืนคู่ดิ
นี่
นี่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 เด็กปั้นเด็กปั้น
รองเท้าสมัยเฮียอนุบาล
อืมเดี๋ยวดูดูเกือบดูเกือบ
บอกว่าต้องบอกด้วยอันนี้มือขวาเจ๊เห็นไหมการแต่งตัว
อืมดูรองเท้าเนี่ย
แล้วแต่ว่า
เข็มขัดเนี่ยอันนี้เข็มขัดตั้งแต่สมัยเรียนเรียนเรียนปีหนึ่งไหมเนี่ย
ทะเลาะกับใครมาวะเสื้อเนี่ย เสื้อนี่ทะเลาะกับใครมาวะ
เออ เออดูเข็มขัดซะก่อน
อันนี้ใส่นอนตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่าเสื้อ
ไอโย รองเท้าพี่ใส่ตอนเรียนอนุบาลหนึ่งนะเว้ย
ไม่มี
มันไม่มีเชือกผูกเชือกไม่เป็น ตอนเด็กเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวไง อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองพี่ใส่นะเว้ยรองเท้า
ตุ๊กแก
ดึงขึ้นดึงออกไง
เออ เออเขาทาไป เนี่ยเด็กชายมาก
ก็ไม่บอก
อืมปกเสื้อใส่เรียบร้อยลูกเอ้ยเอา
นี่นี่นี่
ไปไปไปประดาน้ำไป
ไม่ขาดก็เกินนะเนี่ย
เจอการแต่งตัวนะครับ แม่